ล่าสุดมีการประกาศเตือนกันมาอีกแล้วนะครับว่าภาคใต้นะฮะให้เตรียมกำลังสำหรับการเจอฝนหนักทั้งหลายนะครับซึ่งทางหน่วยหน่วยงานรัฐบาลภาคตรงส่วนกลางเองเขาตรึงกำลังต่างๆเพื่อที่จะรับมือภาคใต้ด้วยหลังจากที่กรมอุตุส่งสัญญาณเตือนนะครับเรื่องของฝนตั้งแต่วันที่สิบสองเป็นต้นไปก็คือพรุ่งนี้นะครับว่าอาจจะเจอฝนหนักได้ในหลายๆจังหวัดซึ่ง
ใช่ ค่ะ
ดูสักนิดนึงว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่เขาประกาศเตือนออกมาผ่านหูนะฮะ แปดจังหวัดผ่านตากันด้วยชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาเตรียมรับมือฝนหนัก สิบสองถึงสิบห้า นะครับแปดจังหวัดภาคใต้นี้นะครับเตรียมเต็มที่นะครับปภ.ก็คือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตอนนี้
ค่ะ
เขาบอกว่าตรึงกำลังเตรียมตัวซึ่งผมผมดีใจที่ดินคำนี้นะฮะ คือไม่ต้องรอให้มันท่วมแล้วค่อยไปเตรียมกำลังแล้วลงไปรอเลยก็ได้
ค่ะ อืม
ครับผม
ใช่ค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็ เราก็จะเห็นนะคะ คือปีนี้เป็นปีที่น้ำเยอะมากค่ะ ต้น ต้นปีเราไปเจอหน้าฝนก็จะเจอทางภาคเหนือนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยทางภาคใต้เราได้เห็นภาพของอุทกภัยที่หนักสุดในรอบ สามสิบ ปีก็มีมาแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้พอฝนใต้มันยังไม่ได้ผ่านไปนะคะ เพราะนี่ยังเป็นหน้าฝนกับทางใต้อยู่ แต่พอมีคำเตือนเหล่านี้เนี่ยทุกคนเตรียมตัวในการรับมือ ไม่ใช่แค่ภาครัฐอย่างเดียวค่ะ ภาคประชาชนก็ต้องมีการเตรียมตัวในการที่จะรับมือด้วยเช่นเดียวกัน
Green Morning Show.